เป็นลูกที่มีคุณพ่อมาใช้บริการของภาควิชาออโถตอนนั้นเนี่ยตั้งใจเลยว่าแบบภาควิชาเหมือนกับ ดูแลป๊าดีแบบนี้ก็คือเราก็ตั้งใจว่าต่อไปจะต้องทำให้ดีกว่าป๊าเราดูแลให้เขาแบบดีกว่าป๊าป๊าเราแบบเนี้ย ค่ะสวัสดีค่ะสุวรรณาสมัครธรรมนะคะก็ปัจจุบันนะคะก็เป็นหัวหน้าหอผู้ป่วยที่ แปดสิบสี่ ปีชั้น สี่ ตะวันออกนะคะประมาณ ห้า ปีแรกที่จบมาค่ะก็ทำงานดูแลผู้ป่วยไม่ใช่เฉพาะออโถอย่างเดียวนะคะก็จะมีทั้ง med ศัลย์ออโถแล้วก็สูด้วยแล้วก็มาประมาณ สิบสาม ปีหลังเนี่ยค่ะดูแลผู้ป่วยเฉพาะทางออโธปิดิกอย่างเดียวนะคะสามารถเปรียบเทียบได้ค่ะว่าในเวลาเราทำงานกับภาควิชาต่างๆค่ะภาควิชาออโธปิดิกเป็นภาคที่ทำให้เรามั่นใจในแง่ของการปฏิบัติงานเพราะว่ามีวิธีการปฏิบัติงานที่ชัดเจนทำให้เรามั่นใจเวลาคนไข้เราเนี่ยค่ะมีปัญหาอะไรก็สามารถจะตามแพทย์ได้นะคะเวลาเราทำงานคู่กับแพทย์ออโถหรืออาจารย์แพทย์ออโถอะค่ะเรามีความรู้สึกว่าคือให้เกียรติวิชาชีพด้วยกันนะคะอันนี้ค่ะคือประทับใจมากแล้วก็พอรู้ว่าเราจะมารับตำแหน่งที่เป็นหอผู้ป่วยที่เป็นออโถ pure อย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่าเราอยากจะมาทำงานคู่กับภาควิชาออโถอะค่ะค่ะอย่างตัวเองเนี่ยนอกจากจะเป็นหัวหน้าหอผู้ป่วยแล้วเนี่ยยังมีประสบการณ์ก็คือเป็นลูกที่มีคุณพ่อมีป๊าป๊าเนี่ยมาใช้บริการของภาควิชาออโถก็คือป๊าป๊าเนี่ยล้มตอนแรกเนี่ยก็คือพอมี fast track hip เราก็เหมือนคนปฏิบัติงานทั่วไปก็คือทำตามหน้าที่ไปแต่วันหนึ่งที่คุณพ่อเราล้มอ่ะเราเข้า criteria สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยก็คือมัน fast track จริงๆตอนนั้นเนี่ยตั้งใจเลยว่าแบบภาควิชาเหมือนกับ ดูแลป๊าดีแบบนี้ก็คือเราก็ตั้งใจว่าต่อไปจะต้องทำให้ดีกว่าป๊าเราดูแลให้เขาแบบดีกว่าป๊าป๊าเราแบบเนี้ย คิดถึงป๊าเลย Proud to be Siriraj Orthopaedics ค่ะ เห็นไหม